สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้ก็มา ออกแบบ portfolio เล่นๆกันนะครับผม ไฟล์ new เนาะ โอเค เลือกเป็น เอ สี่ นะครับ เดี๋ยวผมเลือกซูมมาก่อน โอเค จากนั้นก็ผมจะทำ head มันก่อนนะ ตรงหัวเนาะ เอารูปนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่าแต่ว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตลด อ่าลดหน้ากระดาษลงเหลือ พันห้าร้อย นะครับ ถ้าท่านใดจะเอาไปปริ้นก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะ ผม ลดให้มัน เล็กลงเฉยๆนะครับ โอเค เสร็จแล้วผมจะเอาแค่ตัวอันนี้น้องมินมินเนาะ บี เอ็น เค นะครับ ก็กดที่เครื่องหมาย Crop Tool นะครับ เลือก ดับเบิลยู เอ็กซ์ Solution เนาะ นี่ฮะ ตัวนี้นะ ลากมาประมาณนี้ อ่า อ่า เสร็จแล้ว Enter แล้วก็ลากเข้ามาการทำงานฮะ โอเค Ctrl T จัดระเบียบให้มันพอดีกันกับหน้านะครับ โอเคฮะ ทีนี้เราจะใช้สีกับตัว background ตรงนี้นะครับ ด้วยการดูดสี ผมจะเอาสีนี้แล้วกัน เทาๆ มันออกเทาๆเนาะ ตัวนี้นะฮะ โอเค เสร็จแล้ว New Layer แล้วก็ สาดไปใช้ทั้งสีนะครับ เนี่ย โอเค อ่ะ เอาประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะใส่รูปน้องมีมินตรงนี้อีกนะครับ เดี๋ยวเอาอีกสักรูปหนึ่ง อ่า โอเค อ่า เอาตัวนี้ก็ได้นะครับ อ่า เหมือนเดิมครับ crop crop ให้มันเป็นสัก อ่า ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมก็กะเอาเลยเนาะ นะฮะ อ่า โอเค เสร็จแล้วลากเข้ามาครับ เปิบ โอเค layer ทับกันก็จัดแจงให้มันดีๆฮะ โอเค ประมาณนี้ อ่า double click ใส่ขอบสีขาวก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้เนาะ ไซส์ปรับตรงนี้นะฮะ โอเค อ่า เสร็จแล้วผมจะใส่ขอบสีขาวตรงนี้นะฮะ ด้านนี้ ใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยมมนนะครับ ขอบมนตรงนี้ สี่เหลี่ยมแล้วก็เลือกเป็นขอบมนนะครับ จะมนแค่ไหนขึ้นอยู่กับคุณปรับ radius ตรงนี้นะครับ ผมปรับหนึ่งร้อยนะ อ่า โอเค เสร็จแล้วก็ลากมาเลย ปึ๊บ อันนี้กาวเลยนะฮะ กาวเลย อ่า โอเค เสร็จแล้ว fill ใส่สีขาวครับ อ่า โอเค ตรงนี้ก็ new layer ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์นะครับ ใช้ตัว T เนาะ พิมพ์ว่า อ่า เปลี่ยนสีฟอนต์ก่อน portfolio เอ้ย ไม่ใช่ โปรไฟล์ P R O F I L E อ่า สะกดถูกไหมเนี่ย น่าจะถูกเนาะ <laughs> อ่า ดับเบิลคลิก เปลี่ยนชนิดฟอนต์ฮะ แล้วก็เปลี่ยนสีฟอนต์ ผมเอาสีขาวแล้วกันนะครับ มันถึงจะดูเป็นทางการ นี่ฮะ โปรไฟล์ โอเค เสร็จแล้ว เลือกตัว A ตัวนี้นะครับ เลือกระยะห่างเห็นไหมคุณผู้ชม ระยะห่าง อ่า เห็นไหม ระยะห่างของตัว ตัว ตัวอักษรนะครับ นี่ฮะ โปรไฟล์ อ่า โอเค ด้านล่างก็จะเขียนว่าประวัติส่วนตัว ประวัติส่วนตัว ดับเบิลคลิกนะครับ เปลี่ยนชนิดฟอนต์ ใหญ่ไป Ctrl T ย่อลงมา อ่า ประมาณนี้ก็ได้ ส่วนด้านบนอาจจะพิมพ์ชื่อนามสกุลก็ได้ครับ แต่ว่ามันต้องมีลูกเล่นนิดนึงนะ วิภาวัน วิภาวัน อ่า วิภาวันอาจจะใส่ drop shadow นิดนึงให้มันอ่านง่ายขึ้นนะครับ อ่า ประมาณนี้ วิภาวันสุขใจ อ่า วิภาวันสุขใจ ประมาณนี้ เห็นไหมครับ มีลูกเล่นสักนิดนึง นิดๆหน่อยๆ สุขสมใจ อ่า วิภาวันสุขสมใจ อย่างนี้ก็ได้ฮะ โปรไฟล์ ประวัติส่วนตัว เห็นไหมฮะ คุณ คุณผู้ชม ง่ายๆฮะ เห็นไหม แค่นี้ก็ดูดีแล้วนะผมว่า เห็นไหม วิภาวันสุขสมใจ โปรไฟล์ ประวัติส่วนตัวเนาะ แล้วก็จะมีหัวข้อต่างๆนะครับ หัวข้อต่างๆ อ่า ผมลาก ผมลากทิ้งไปเลย fill ก็ใส่ ใส่สีเดียวกับพื้นหลังเลยแล้วกันนะครับ มันถึงจะได้แบบกลมกลืนกันเนาะ มีชื่อ มีที่อยู่นะครับ มีชื่อที่อยู่ เบอร์โทรอะไรก็ว่ากันไป อ่า เดี๋ยวผมลากทิ้งไว้เลยนะครับ ถ้าคุณจะ Copy กด Alternate ค้างไว้คลิกซ้ายนะครับ อ่า Copy แบบนี้เลยนะ ง่ายๆ เร็วๆ นะครับ โอเค อ่ะ ค่อยว่ากัน โอเค ตรงนี้ผม ผมพิมพ์ทิ้งไว้แล้วนะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ อ่า โอเค ตัวนี้ ข้อมูลส่วนตัวมาเลยอันดับแรก ข้อมูลส่วนตัว Control T นะครับ ผมรู้สึกว่าฟอนต์เล็กไปหน่อย เดี๋ยวผมหาฟอนต์หนากว่านี้นะ อ่า ตัวนี้แล้วกันนะครับ ถึงจะอ่านได้ง่ายๆเนาะนะประมาณนี้ข้อมูลส่วนตัว ต่อมาก็จะมีชื่อชื่อเล่นอายุเชื้อชาติสัญชาติศาสนากรุ๊ปเลือดนะครับ New Layer ขึ้นมานะครับ อ่า วางไปเลย โอ้โห ฟอนต์ใหญ่ไป อ่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็แก้ไขทีหลังได้นะครับ Ctrl T ไปก่อน ฟอนต์สีขาวนะครับ มันก็เลยไม่เห็นนะ เราจะเอาฟอนต์สีออกดำๆหน่อย โอเค อ่า ข้อมูลส่วนตัว ตึ๊ดๆๆๆอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ต่อมาอะไร อ่า ติดต่อเนาะ ติดต่อ เบอร์ติดต่อ มี มี Facebook มี ไลน์ มี Facebook มี ไลน์ มีเบอร์โทรนะครับ อ่า อ่า ประมาณนี้เนาะ ที่อยู่ อ่า ต่อมาก็ที่อยู่ อ่า อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด้านนี้ อ่า เยอะไปแล้วนะ เบิ่งดูท่าทางแล้วเนี่ย นะครับ โอเค ต่อมาก็เป็น อะไร ข้อมูลการศึกษานะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับคุณผู้ชม นะครับ ใส่คร่าวๆไว้ก่อนก็ได้นะครับ นะครับ หรือว่าจะเป็นสาขาที่ศึกษาก็ได้นะครับ สาขาที่กำลังศึกษาอะไรพวกนี้นะฮะ อ่า ผมเอาครอบครัวแล้วกัน ครอบครัว ครอบครัว ครอบครัวควรจะมีเบอร์โทรของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ กรณีที่แบบว่าเขา เขา อ่า ถ้ามีเบอร์โทร เบอร์โทรเดียว โทรไม่ติดก็ซวยไปอีกนะ <laughs> ใช่ไหมฮะ บางทีเขาอาจ อาจจะแจ้งแบบว่า แจ้งว่า เออ คุณผ่านการสอบสัมภาษณ์แล้วนะ หา โทรหาคุณไม่ติดอย่างเงี้ย เขาก็โทรหาพ่อคุณได้ แม่คุณได้เนาะ ประมาณนั้นนะฮะ อ่า ความสามารถพิเศษนะครับ งานอดิเรกก็ใส่ได้เช่นกัน อ่า ความสามารถพิเศษ อ่า คร่าวๆประมาณนี้นะครับผม อ่า คติประจำใจนะครับ อ่า ใส่ตรงนี้เลยแล้วกัน คติประจำใจ เฟิบนะครับ อะไรดีคติประจำใจ เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันก็ได้ นี่ ฉีกฉีกไปเลย <laughs> คติประจำใจของเราฉีกไปเลยฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ กินจุ ความสามารถพิเศษวาดภาพศิลปะ เล่นเปียโน นี่ เป็นวิทยากร สอนเด็ก อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเค อาจจะมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆด้วยการใส่ ใส่ตรงนี้ก็ได้ฮะนิดนึง สักหน่อย เป็นเหมือนขั้นหน้าอะไรประมาณนี้นะฮะ อ่า เล็กๆน้อยๆนะครับ ฟิลก็ใส่เป็นเหมือนพื้นหลัง เห็นไหมคุณผู้ชม ผมใช้ ผมใช้ไม่กี่สีเองนะครับ แทบจะเป็นสีเดียวด้วยซ้ำนะครับผม เนี่ย เสร็จแล้วครับ เรียบง่าย ดูดีนะฮะ อย่าลืมว่าเราทำโปรไฟล์ไปนำเสนอผู้ใหญ่นะครับ นำเสนอผู้ใหญ่นะ ทำให้ไม่ ผม ส่วนตัวผม ผมมองว่ามันไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องใช้สีฉูดฉาดเกินไปนะครับ เอาแค่แบบว่า เอาแค่พอเหมาะพอควร พอประมาณก็พอ ห่างไปอาจจะจับ นี่ฮะ อาจจะขยับสักนิดนึง อะไรประมาณนี้นะครับ อ่า โอเค นะฮะ อันนี้ถ้า ถ้ามันติดขอบเยอะเกินไป ก็ ก็ขยับหน่อยนิดนึงก็ได้ฮะ เห็นไหม อย่างที่ผมบอกมันไม่ ไม่มีสูตรตายตัวนะครับ เราก็แค่ดูภาพรวม พอเราออกแบบเสร็จเราก็ดูภาพรวมครับ อันไหนมันเออ มัน มันเอียงซ้ายเกินไปก็ขยับแค่นั้นเองฮะ อ่า ประมาณนี้ โอเค เข้าท่าแล้ว นี่ เรียบร้อย นะครับ ก็ลองนำ นำ นำไปทำกันดูเนาะ ง่ายๆครับผม วิภาวันสุขสมใจ โปรไฟล์ประวัติส่วนตัวเนาะ แล้วก็มีหน้าของเรานะครับ ข้อมูลส่วนตัวติดต่อที่อยู่ครอบครัว ความสามารถพิเศษ คติประจำใจ หรือแม้กระทั่งสมมติว่าน้องๆเนาะ น้องๆจบจากโรงเรียนอะไรก็สามารถเขียนในนี้เลยก็ได้นะฮะ จบจากโรงเรียนตึ๊ดๆๆเกรดเฉลี่ยตึ๊ดๆๆหรือว่ากำลังศึกษาชั้นตึ๊ดๆๆสาขาวิชาวิทย์คณิต หรือว่าศิลป์อะไรก็ว่ากันไปนะ หน้านี้ก็สามารถใส่ได้หมดเลยนะครับ โอเคครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ